หวัง เพราะว่าแม่ทัพยังยืนยันจะค้นหาต่อไป
ครับ
ทำให้เรามีความหวัง ซึ่งกองบรรณาธิการก็เช่นเดียวกัน เมื่อสักครู่ก็ได้โทรศัพท์ไปคุยกับครอบครัวของนายสอนชัย ก็บอกว่ายังมีกำลังใจดี เพราะว่าทุกคนยังมีความหวังอยู่ คุณสุรกิจบอกว่าการตัดสินใจส่งช่างภาพไปร่วมงานนี้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวเลย ถือเป็นภารกิจที่ส่งไปเป็นปกติอยู่แล้ว และทีมงานทีมหนึ่งจะมีไปพร้อมกัน 3 คน แต่ปรากฏพื้นที่ครั้งนี้ไปจำกัดค่ะ ก็เลยให้คุณสอนชัยเป็นช่างภาพ ซึ่งเดิมทีเดียวทำใน สายของการเมืองเนี่ย ขึ้นไป โดยบอกว่าคุณสอนชัยเคยอยู่ในสายการเมืองแล้วก็ทำหน้าที่ที่รถถ่ายทอดดาวเทียมทำให้มีความเชี่ยวชาญเรื่องการส่งระบบดาวเทียมมากกว่าคนอื่น ส่งภาพได้ดีและเร็ว ก็เลยคัดเลือกให้คุณสอนชัยเป็นหนึ่งจากใน3คนเนี่ยขึ้นไปกับภารกิจของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ที่ผ่านมาคุณสอนชัยเป็นคนตั้งใจทำงานดีทำงานที่ได้รับมอบหมายและผลงานที่ได้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจ
ครับเมื่อตอนบ่ายโมงคุณสุรกิจ ปิ่นชวนิชบรรณาธิการข่าวททบ5ที่คุณเก๋เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับได้ทวิตในชื่อ